สวัสดีครับอาจารย์คิดคำถามได้ไหมนะครับ
จ้า
ทำยังไงเราถึงจะฝึกนิสัยให้เราเป็นคนที่คิดเรื่องกุศลได้ครับ
ก็ต้องฝึก
เพราะว่านิสัยดั้งเดิมเราเป็นพวกชอบเสพแต่เรื่องอกุศลชอบเน้นเสพกามอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็ต้องฝึกไปในทางที่เป็น กุศล เราก็ต้องหัดฝึกคิดไปในทางกุศลเช่นคิดพุทโธ หรือคิดใคร่ครวญตามธรรมะพุทธเจ้า พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาคิดอยู่อย่างเงี้ยอะไรเป็นอกุศลปุ๊บเราไม่เอาทิ้ง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะคิดกุศลได้ยังไง เราจะคิดกุศลได้เนี่ยเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะก่อนดังนั้นช่วงแรกเนี่ยเราต้องฝึกมีสติสัมปชัญญะ
มันคิดยากครับอาจารย์เพราะเราเสพกามแล้วมันรสอร่อย
เมื่อเรา ใช่เพราะ เราไม่รู้ไงเราไม่มีสติ เราไม่สามารถเสพกามได้ตลอดวันตลอดคืนหรอกมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นระหว่างที่มาเสพกามก็รู้ไปว่าเสพกาม แต่เวลาที่ไม่เสพกามก็ให้รู้ พุทโธไปมีสติรู้อยู่กับกุศลไป
<laughs> ฮะ เพราะผมก็ชอบดูหนังฟังเพลงเนี่ยเออชอบเห็นภาพสวยๆกินอาหารอร่อยอย่างเงี้ยอาหารไม่อร่อยผมก็มีกินอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่เราก็อย่าไปยินดียินร้ายมันก็อย่างที่บอกว่าคิดพุทโธ เห็นอะไรก็พอใจไปหมดก็กลับมาไม่ต้องไปพอใจอะไรกับมันไม่ต้องไปปรุงแต่งเรื่องความพอใจเพราะพอใจไม่พอใจมันเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง ถ้าเราไม่ปรุงแต่งไปในทางความพอใจ ไม่ปรุงแต่งไปในทางความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์กลับไปอยู่กับพุทโธมันก็อยู่กับปัจจุบันมันก็สงบไปแล้วนั่นน่ะ
ครับ
สติสัมปชัญญะนั่นน่ะคิดกุศลแล้ว
ครับประเด็นคือผมเกิดความเบื่อครับตอนช่วงปฏิบัติธรรม <laughs> ผมเกิดอาการเช่นนี้ครับ
มันขี้เกียจไง มันต้องฝึกนะอย่างที่บอกมันต้องฝึกซ้ำๆฝึกบ่อยๆมีระเบียบวินัย ความขี้เกียจมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนมันไม่มีใครหรอกไม่ขี้เกียจแต่อยู่ที่ว่าเราจะมีความเพียรพยายามพอไหม
ครับ
ที่จะทำให้เราเนี่ยละจากความขี้เกียจนั้นเพื่อให้ก้าวเข้าสู่ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เพราะหน้าที่เราก็ต้องฝืนอ่ะ ฝืนความขี้เกียจเหมือนไม่อยากตื่นไปทำงาน แต่ทำไมเราถึงตื่นไปทำงานได้เพราะเรามองเห็นโทษใช่ไหมว่าเราทำไมไม่ทำงานเนี่ย เราก็จะโดนบล็อก โดนไล่ออกโดนประเมินไม่ผ่านงานโดนตัดเงินเดือนเราเห็นโทษใช่ไหมล่ะ
ครับ
เมื่อเราเห็นโทษ เราก็เลยต้องตื่นไปทำงาน แต่การปฏิบัติธรรมอ่ะเรายังมองไม่เห็นโทษ ของการที่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมจะมีโทษอะไรเกิดขึ้นแก่เราบ้าง ถ้าเราไม่ยอมออกจากความทุกข์ทั้งปวงจะมีโทษอะไรเกิดขึ้นแก่เราบ้างเรายังไม่เห็นโทษตรงนั้นชัดเจน เราเลยยังมีความขี้เกียจอยู่ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติอะไรอย่างยิ่งยวดเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นโทษจากสิ่งนั้น
ครับเนี่ย
เขาเลยเร่งทำความเพียรเพราะฉะนั้นคนที่มีความเพียรในการเดินจงกรมนั่งสมาธิมากๆเนี่ยเพราะเขามองเห็นโทษของการที่เขาเนี่ยต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏนี้ เขาเห็นโทษของการเกิดแก่เจ็บตายเขาเลยเร่งทำความเพียรปฏิบัติภาวนาเผากิเลส เพราะฉะนั้นใครมองเห็นโทษแบบไหนมันก็จะเร่งรีบในการทำสิ่งนั้นไง มันกลัวพูดง่ายๆเหมือนเรากลัวตกงานอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องรีบไปหางานทำเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายรอเราอยู่ ถ้าเราไม่มีรายได้มาจ่ายค่าใช้จ่ายเราตายแน่ เราไม่มีรายได้มาจ่ายหนี้เราตายแน่เห็นไหมเราเห็นโทษเราเลยรีบเร่งในการขวนขวายทำความเพียรเพื่อทำงาน เพื่อแสวงหาผลตอบแทนจากผลกำไรจากการได้เงินได้ทอง ตากเหงื่อตากน้ำ
ครับประเด็นของผมคือผมเอาชนะความเบื่อหน่ายไม่ได้ครับทำไปแค่ไม่ถึง10 นาทีผมก็เบื่อเช่นนั่งสมาธิเดินจงกรมหรืออ่านหนังสือธรรมะอย่างเงี้ย ผมเกิดความเบื่อหน่าย
ก็นั่นแหละมันไม่เห็นโทษมันไม่เห็นโทษไง
ครับ
เราก็ต้องพิจารณาเห็นโทษเยอะๆ การพิจารณาเห็นโทษเนี่ยคือเราก็ต้องคิดมันไปไงว่าการที่เราไม่เร่งทำความเพียรภาวนาเนี่ยมันจะเกิดโทษอะไรกับเราได้บ้าง นรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยเป็นที่ไปของเราแล้วเห็นไหมว่าคติของเดรัจฉาน ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจต้องโดนทรมานทรกรรม เราจะมีชีวิตต่อไปยังไงเราจะมีความทุกข์ใจมากมายมหาศาลขนาดไหนถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนั้น ถ้าเราไปเกิดเป็นเปรตเราไปลอยอยู่ในเวหาเราไปลอยอยู่ในอากาศ
ครับ
มีไฟพุ่งลงมาใส่ตัวเราตลอดเวลาร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืน เราจะทนได้ไหมถ้าเราตกนรก
ครับ
มีหอกทิ่มแทงเราตลอดกลางวันกลางคืน เช้ากลางวันกลางคืน วันละ300 เล่มเราจะไหวไหม มันต้องมองเห็นโทษไง
ครับ มันอาจจะเกิดจากจิตสำนึกลึกๆของผมมันไม่เชื่ออย่างจริงๆหรือเปล่าครับเพราะว่าผมไม่ได้เห็นกับตาประมาณนี้ครับ
ใช่เพราะเราไม่ปรุงแต่งไงเราไม่พิจารณาไง มันไม่เกี่ยวกับเชื่อหรือไม่เชื่อหน้าที่เราคือพิจารณาให้มันเห็นตามความเป็นจริง เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิจารณาให้เห็นนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก็ได้ เราพิจารณาให้เห็นความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความทุกข์ การใช้ชีวิตเป็นทุกข์ไหมล่ะการขวนขวายในการหาเงินหาทองเป็นทุกข์ไหมล่ะ
ครับ ครับทุกข์มาก
การอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ไม่ได้ตามความพอใจเป็นทุกข์ไหมล่ะ การตอบสนองต่อความต้องการในเงินที่ตัวเองมีอยู่แต่ใช้ไม่พอก็ต้องไปหยิบยืมเงินชาวบ้านมันทุกข์ไหมล่ะ เพราะนั่นน่ะถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องเร่งทำความเพียรภาวนาเพื่อเราจะได้ปล่อยวางจากความทุกข์ จากความยึดมั่นถือมั่นในเหตุปัจจัยของความทุกข์เหล่านี้ อย่างเงี้ย
ครับใช่ อ๋อแสดงว่าผมต้องฝืนก่อนใช่ไหมครับถึงแม้ช่วงแรกผมจะรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดอะไรพวกนี้
ใช่มันต้องฝืนหมดแหละมันไม่มีใครหรอกทำงานแรกๆก็ฝืน ฝืนตื่นนอน ฝืนเดินทางมันฝืนหมดแหละทุกอย่างทุกคนมันใช้ชีวิตด้วยความฝืนเท่านั้นแหละ ทนอยู่ อย่างเงี้ยแม้ไม่ชอบเจ้านายก็ต้องอยู่ทน เบื่อพ่อแม่ก็ต้องทนอยู่มันเบื่อหมดแหละทุกคนมันเบื่อหมด แต่เราก็ต้องฝืนไงต้องอดทนไงขันติเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสชั้นเลิศ เราก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นให้มากถ้าเรามีความอดทนอดกลั้นน้อยความประสบความสำเร็จเราก็น้อยตาม แล้วเรามีความอดทนอดกลั้นมากความสำเร็จก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากอย่างเงี้ย
ครับปัญหาผมหลักๆคือผมตามอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยทันนะอย่างเช่น ผมอยากกินอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยผมก็กินซัดแหลกเลยจนรูปร่างตัวเองออกอ้วนไม่ก็ อึดอัดนอน ยากอะไรพวกนี้
ก็ต้องมีสติไง ก็ต้องกลับไปฝึกสติกลับไปฝึกพุทโธ แค่นั้นเลยกลับไปฝึกเยอะๆถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้อะมันต้องฝึกอ่ะ
อ๋อหมายถึงตอนช่วงสมถะก็ให้กำหนด จิตอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเช่นจะพุทโธ หายใจเข้าออกพองยุบอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่อาจารย์เคยสอน
ใช่ ใช่จดจ่ออยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่งเลือกเอาอันหนึ่งแล้วก็อยู่กับอันนั้นไปเลย เวลาอารมณ์อะไรมันเกิดขึ้นความอยากมันมากเราก็พิจารณามันมีสติกลับมาอยู่ที่พุทโธ หรือไม่ก็เราก็พิจารณาเห็นโทษมันก็ได้ว่าการกินไปเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างโรคภัยไข้เจ็บ แม้มันจะยังไม่มาในตอนนี้แต่อนาคตมันมามากมันมาแน่เพราะว่าทุกวันนี้เราเริ่มกินมาก มันเริ่มเกิดความอึดอัดร่างกายเพราะว่าเกิดจากอาหารการกินที่เราไม่รู้จักประมาณในการกิน เรามองไม่เห็นโทษจากการกินอย่างเงี้ย
ตอนเสพมันอร่อยครับอาจารย์
ต้องพิจารณา ใช่เราเห็นแต่รสอร่อยไงแต่เรามองไม่เห็นโทษของมันไงว่าโทษมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เราก็เลยตามใจปากเหมือนคนที่เขาออกกำลังกายฟิตเนสและรู้จักเวลาในการกินเนี่ยเขาเพราะเขามองเห็นโทษในอนาคตข้างหน้าว่าโทษมันจะเกิดอะไรขึ้นแก่เขา เขาเลยต้องระมัดระวังในการกินไม่ว่าจะกินคลีนก็ตาม จะกินแล้วไปออกกำลังกายก็ตามเพราะเขาเห็นโทษในอนาคตที่เกิดขึ้นกับเขาเขาไม่อยากให้โทษนั้นมาสู่ตัวเขาเขาก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงโทษนั้น ด้วยการมากินคลีนอย่างเงี้ยแม้มันจะลำบากลำบนฝืนกินไม่อร่อย แต่เขาก็ต้องฝืนกินเพราะเขาเห็นว่าโทษมันจะเกิดอะไรขึ้นได้แก่เขาบ้าง บางคนมองไม่เห็นโทษเนี่ยต้องรอให้ทุกข์เจียนตายก่อน คือต้องรอเป็นโรคภัยไข้เจ็บมาก่อนถึงจะอดอาหารได้ แต่ถึงเวลานั้นมันก็ไม่ทนแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็ป่วยแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องไปนั่งรักษาก็ต้องทุกข์แล้วทุกข์เกิดขึ้นแก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าพยายามสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมา
ครับ
ด้วยวิธีการป้องกันมันไว้ก่อนอย่าให้มันเกิดไม่ใช่เกิดแล้วค่อยมาป้องกันทีหลังวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกก็ไม่ทัน
ครับ
เพราะเราเกิดทุกข์เจียนตายแล้ว เหมือนเวลาเราสังเกตไหมคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย รอให้เป็นโรคเบาหวานก่อนถึงควบคุมปากตัวเองได้ถึงควบคุมการกินตัวเองได้ว่าต้องกินน้ำตาลน้อยต้องกินน้ำตาลมากต้องกินน้ำตาลพอดี
ครับผมเป็นประมาณนั้นเลยครับอาจารย์
นั่นแหละเพราะมันมองไม่เห็นโทษ
ก็คือมีความรู้อยู่นะครับว่าไอ้กินแบบนี้มันทำให้อ้วนเป็นเบาหวานเนี่ยแต่ว่า เราแพ้ต่อกิเลสนะเราแพ้ต่อความ อร่อยของอาหารในพวกเนี้ย
ใช่เราไม่มองเห็นโทษไงเรามองเห็นแต่รสอร่อยเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยต้องมองเห็นโทษเยอะๆ พิจารณาเข้าไปว่ารสอร่อยเนี่ยเรารู้แหละเรารู้ทุกคนมันรู้ได้ว่ามันเป็นรสอร่อยแต่คำถามคือเราจะสามารถเห็นโทษมันได้ยังไงเราก็ต้องพิจารณามันว่าอร่อยทุกวันเนี่ยแต่โทษมันจะเกิดขึ้นในหาประมาณไม่ได้ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บอีกหน่อยเราอาจจะไม่ได้กินเลยก็ได้นะถ้าวันนี้เรารู้จักประมาณกิน กินแต่เพียงพอน้อยโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีแล้วเราจะได้กินตลอดไปแต่ถ้าเรายัดทนาในการกินอนาคตข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้กินอีกตลอดไป เพราะนั้นเราจะกินไปได้ตลอดแต่ประมาณในการกินหรือวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไม่มีโอกาสได้กินอีกเลยเพราะกินต่อไปไม่ได้แล้วมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วจะเอาอะไร ระหว่างกินได้ตลอดแต่วันหนึ่งต้องยุติการกินเพราะนั้นเราก็ต้องมองเห็นโทษเยอะๆมันจะได้มีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้น
ครับ แล้วก็เสียที่สองผมก็คือผมชอบเป็นคนหวังน้ำบ่อหน้าครับ ก็คือเดี๋ยวค่อยทำอย่างเช่นเกี่ยวเรื่อง โทรศัพท์มือถือที่ผมเคยเล่าก่อนหน้านี้นะครับพอจิตใต้สำนึกลึกๆกับผมแล้วผมก็คิดว่าเออถ้าเงินหมดเดี๋ยวไปขอพ่อแม่ก็ได้ประมาณนี้ <laughs> แต่ผมสาตามตรงเลย
ก็นั่นแหละก็เรื่องเดิมก็กลับไปที่เรื่องเดิมคือมองไม่เห็นโทษ คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะเราไม่เห็นโทษเราจึงลงมือทำสิ่งนั้นการหวังน้ำบ่อหน้าการอยากได้อยากมีอยากเป็นการอยากเป็นหนี้เป็นสินแล้วคิดว่าจะไปหาได้เพราะมันมองไม่เห็นโทษเนี่ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอเวลามันทำจบไปแล้วเสร็จไปแล้วตอบสนองต่อความต้องการหรือความอยากของตัวเองแล้วนั่นแหละเพิ่งจะเห็นโทษ มันไม่เห็นโทษตอนสายไปแล้วความทุกข์ชนตัวเราแล้วถึงได้เห็นโทษได้ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจากการที่รอให้เห็นโทษตอนหลังจากมันจบไปแล้วเราต้องเห็นโทษก่อนที่มันจะเริ่มต้น เราเห็นโทษเนี่ยมักจะมองเห็นโทษตอนที่มันจบไปแล้วมันเกิดเรื่องเกิดราวแล้วเราถึงได้เห็นโทษมัน ก็สายเกินแก้เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ให้เปลี่ยนเริ่มต้นใหม่ กลับมาเห็นโทษพิจารณาให้เห็นโทษ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เริ่มต้นมันจะได้ไม่มีทุกข์
อ่าครับ เอาตอนนี้ประเด็นผมหมดแล้วครับเดี๋ยวคิดให้ใหม่แล้วโทรไปใหม่ครับผม
สาธุ
ครับ